สวัสดีครับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนนะครับผมครับเติบโตมาในสายวงการกีฬานะครับโดยมีคุณพ่อปิยพงษ์ผิวอ่อนเป็นต้นแบบนะฮะทำให้ผมเนี่ยมีแรงขับเคลื่อนแรงผลักดันที่จะเดินตามทางของคุณพ่อนะฮะนั่นก็คือการเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนั่นเองครับนอกเหนือจากนี้นะครับคุณพ่อก็ยังเล่าให้ผมฟังอีกนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะฮะพระองค์ท่านทรงเป็นนักกีฬาด้วยนะฮะและที่สำคัญเป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับและนั่นนะครับก็คือแรงผลักดันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะที่จะสามารถเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยแล้วก็ลงสนามไปสู้กับทีมชาติอื่นๆได้นั่นเองนะครับและภาพของการเป็นนักกีฬาของพระองค์ท่านที่ชัดเจนมากๆสำหรับผมเลยนะครับนั่นคือโครงการ Bike for Mom Bike for Dad นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยโอ้โหออกไปปั่นจักรยานอันนี้คือภาพที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าพระองค์ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักกีฬาจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะขอให้พระองค์ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับ